เหมียว พี่กุลแก้ว บุญเรือง มานั่งซุ่มอยู่ตรงนี้ทำอะไรกันคะ เข้าห้องน้ำเหรอ จะเข้าห้องน้ำกับหลวงปู่เหรอคะ จะเข้าห้องน้ำหลวงปู่ หรือว่ามาทำอะไรกันคะ จินตลาก็มา จินตลาก็มานี่แหละ เพชรดำใหญ่ ไก่สร้อยเพชร น้องจิวหลิว บุญเรือง น้องจิวหลิว ด้านนี้สมาชิกใหม่ บุญทอง บุญทองเข้าห้องน้ำตรงนี้เหรอ บุญทองเข้าห้องน้ำข้างป่า น้องจิวหลิวมาเล่นกับพี่บุญทองละ พี่บุญทอง น้องจิวหลิวหูดีนะ ได้ยินเสียงนกร้องก็แหงนมองด้วยน้องบุญทองกบละ เข้าทำความสะอาด ขับถ่ายแล้วก็ทำความสะอาด กบฝังให้เรียบร้อย ดีมาก เก่ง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  ตอนนี้เพชรทอง เพชรดำใหญ่ เพชรดำน้อย อยู่ด้วยกันตรงนี้ บุญเรือง พิกุลแก้ว เพชรดำใหญ่ เพชรดำใหญ่มาหาน้องจิวหลิว น้องจิวหลิวเล่นกับพี่ดำใหญ่ได้ พี่ดำใหญ่ห้ามกวนน้องนะครับ น้องจิวหลิวยังเล็กอยู่ครับ เพชรดำใหญ่ไม่ยอมให้หลวงปู่จับ ดูสมาชิกใหม่ก่อน สมาชิกใหม่บุญทอง บุญทองชอบเดินเข้าป่าเหรอ เดินเข้าป่า อยากเล่นในป่า หนูอยู่ในป่ามาเหรอคะ อ๋อ คุ้นเคยกับอยู่ในป่ามาเนาะ บุญยัง บุญยังก็อยู่ในป่ามา ชอบวิ่งเข้าป่าเหมือนกัน บุญยังกับบุญทอง อยู่ตรงนี้ครับ บุญยังบุญทอง อันนั้นเพชรดำเล็ก เพชรดำเล็กไปทางนั้นแล้ว เพชรดำเล็กครับ เพชรดำเล็ก บุญยังกับบุญทองเล่นกันอยู่ตรงนี้ ด้านนี้ไก่สร้อยเพชร ไก่สร้อยเพชรพาน้องสาวมาสองสาว ดวงฤดี ศรีสมร ดวงฤดีกับศรีสมร ส่วนเกศมณีไปฟักไข่อยู่ เกศมณีไปฟักไข่ สร้อยเพชร เกศมณี ดวงฤดี ศรีสมร <laughs> กินข้าวกัน เดินมาหาอาหารกินกัน บุญเรือง บุญเรือง มาทางนี้เห็นน้องจิวหลิวปีนป่ายอยู่ตรงนั้น น้องจิวหลิว น้องจิวหลิวทรัพย์ทวีปีนป่ายอยู่ตรงนี้เหรอ หาเพื่อนเล่นไม่ได้จะเล่นกับไปเล่นกับพญานาคเหรอครับ เล่นกับพญานาคเหรอคะ ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ลงมาแล้วไปเล่นกับพญานาค ลงมาแล้วค่ะ จิวหลิวทรัพย์ทวีลงมาแล้วค่ะ จะมาเล่นกับไก่หรือเปล่า จะมาเล่นกับไก่เหรอ แต่งตัวก่อน เอาเล่นกับไก่ก็ได้ปะไปเร็ว ไม่เล่นละเล่นคนเดียวดีกว่า มาเล่นคนเดียวที่เดิมที่เขาเคยเล่น <laughs> นี่กับที่เดิมตรงนี้ครับสำหรับคลิปนี้หลวงปู่นำภาพอันน่ารักน่ารักของน้อง เหมียวเหมียวน้องไก่ เด็กวัดโป่งชัยให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่านทั่วกัน ทุกท่านทุกคนเทินสาธุ จิวหลิวเล่นคนเดียวจิวหลิวเล่นคนเดียว เล่นคนเดียวสนุกดี ไม่มีพี่มาแย่ง ไม่มีพี่มากวนเลย เล่นไปด้วยจินตนาการของ น้องจิวหลิวทรัพย์ทวี